สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แอป Shopee นะครับ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์ม การซื้อขายสินค้านะครับ ที่คนไทยทั่วไปก็รู้จักนะครับ Shopee เนี่ย ได้มีการทำการตลาดในบ้านเรามานานพอสมควรนะฮะ หลายปีแล้ว แล้วก็มี ผู้ขายจำนวนมากนะครับ ที่ตัดสินใจมาเปิดร้านใน Shopee ทั้งนี้ก็เพราะว่า Shopee เนี่ย เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีข้อได้เปรียบหลายอย่าง มี คุณสมบัติเด่นๆหลายอย่าง ซึ่งเหมาะกับผู้ขายอย่างยิ่งนะฮะ ประการแรกเนี่ย Shopee เนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ขายสินค้าได้หลากหลายนะฮะ อ่าคือบางแพลตฟอร์มอย่าง Lazada เนี่ยสินค้าบางอย่างขายไม่ได้นะฮะ แต่ Shopee เนี่ยขายได้ คุณอยากจะขายอะไรล่ะ หน้าทุเรียน มังคุดลำไยอะไรเนี่ย ผลไม้สดใช่ไหมฮะ พวกอาหารแห้งอาหารอะไรเนี่ยขายได้หมดนะฮะ แต่แพลตฟอร์มอื่นอาจจะไม่ได้นะฮะแต่ Shopee เนี่ยได้ คุณนึกอยากจะขายของประหลาดประหลาดอะไรก็ได้อ่ะ ขายพวกหินสะสมอ่ะ เครื่องรางวัตถุมงคลของขลังอะไรก็ได้นะฮะ Shopee ให้ขายนะครับ ถึงแม้มันจะไม่มีหมวดหมู่อยู่ในร้านอยู่ในอ่า Shopee ก็ตามนะคุณก็ไปลงหมวดหมู่อื่นได้ ประการที่สองนะครับ ขั้นตอนในการลงขายเนี่ยง่ายมากเลยนะฮะ ทำผ่านมือถือก็ได้นะครับ หรือจะทำผ่านคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆก็ไม่ยากเลยนะฮะ มีไม่กี่ขั้นตอน กรอก ข้อมูลสินค้าไม่กี่ขั้นตอน แล้วก็สามารถลงขายได้แล้วนะฮะ ลงขายได้ง่ายสะดวก มีมือถือหนึ่งเครื่อง ไปเจอสินค้าอะไรสักอย่าง สามารถลงขายผ่านมือถือได้เลยนะฮะก็คือใช้มือถือนั่นแหละถ่ายภาพสินค้าลงขายได้เลย แต่คุณต้องกำหนดราคาเอาเองนะ อ่าแล้วก็ กำหนดค่าส่งอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ประการที่สาม Shopee เนี่ยเขาให้สิทธิพิเศษเกี่ยวกับ ค่าจัดส่งให้กับ seller หรือร้านค้าด้วยนะฮะ สมมุติว่า เราขายสินค้าอะไรก็ไม่รู้แหละ สินค้ากอแล้วกันสินค้ากอไก่อ่า แล้วก็ใส่ราคา ใส่ค่าจัดส่งไปนะฮะ ทีนี้เวลาเราไป ส่งสินค้าสมมติลูกค้าซื้อสินค้าละ เราก็ เอาสินค้าเนี่ยบรรจุกล่องบรรจุอะไรให้เรียบร้อยแพ็คให้เรียบร้อย พิมพ์ชื่อสินค้าลงไปแปะให้เรียบร้อย ไปที่บริษัทจัดส่งหรือที่ทำการไปรษณีย์อะไรก็แล้วแต่แหละ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก่อนอื่นคืออะไรครับ จ่ายค่าส่งถูกไหมฮะ ต้องควักกระเป๋าจ่ายก่อน ค่าสินค้าก็เรื่องนึงแหละอาจจะเป็นสินค้าซึ่งเราซื้อสต็อกไว้แล้ว แต่ว่า เราเราจะไปส่งเนี่ยเราก็ต้องไปชำระค่าส่งใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยเวลาลูกค้าซื้อของปั๊บ Shopee จะโอนค่าส่งเข้ามาใน Back Office ของเราเลยครับ เข้ามาในบัญชีของเราเลยแล้วเบิกได้เลยนะฮะอ่า เบิกได้ก่อนเลย ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขายนะครับ คือคุณไม่ต้องไปซีเรียสเราเอ้ย ค่าส่งจะแพงไหมเนี่ยวันนี้ส่งตั้งห้าสิบชิ้น วันนี้ส่งสิบชิ้น สมมติชิ้นละห้าสิบบาทเข้าไปเท่าไหร่แล้วอ่าใช่ไหมฮะ สิบชิ้นก็ห้าร้อย อ่า เห็นไหมฮะ แต่ Shopee โอนเงินให้คุณก่อนเลย คุณก็ไปเบิกเอา ไปเบิกจาก back office คุณนั่นแหละ เบิกเข้าบัญชีธนาคาร ถ้าบัญชีธนาคารคุณคือ กรุงเทพกสิกรกรุงไทยไทยพาณิชย์คุณเบิกก่อน สิบเอ็ดโมงนะ บ่ายคุณได้เงินแล้วครับดังนั้นเนี่ย อันนี้คือความสะดวกอย่างหนึ่งซึ่ง Shopee มีให้นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ เวลาเราขายสินค้าได้แล้วเนี่ย Shopee เนี่ย เขาโอนเงินให้คุณค่อนข้างไวนะฮะ อ่าโอนเงินให้คุณไวมากเลย อ่าแต่มันก็ขึ้นอยู่กับสินค้านั้นน่ะที่เราส่งไปแล้วเนี่ย ลูกค้าเขาได้รับหรือยังนะฮะ อ่าคือปกติแล้วเวลาเราส่งสินค้าไปแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะมักจะใช้บริการซึ่งมันค่อนข้างรวดเร็วอย่างเช่นเอ่อ ถ้าเป็น อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทยก็เร็วใช่ไหมฮะวันสองวันอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็น พวก เจ แอนด์ ที Express อะไรนี่ก็ประมาณวันหนึ่งสองวันอะไรแบบเนี้ยถึงลูกค้าแล้วนะครับ ทีนี้พอลูกค้าได้รับสินค้าแล้วเนี่ย Shopee เขาก็จะส่ง อีเมลไปแจ้งลูกค้าบอกว่า อ่า ถ้าหากคุณได้รับสินค้าแล้วให้คุณกดยอมรับ ลูกค้าก็กดยอมรับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่กดยอมรับล่ะ จะทำไงอ่ะ ได้รับอาทิตย์หนึ่งแล้วฉันก็ยังไม่ กดรับสักทีเพราะฉันก็ไม่สนใจฉันได้ของฉันก็ดีใจฉันไม่สนใจอะไรละ แล้วแล้วสตังค์ล่ะอ่ะแล้วคนขายล่ะ เมื่อไหร่จะได้สตังค์ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าลูกค้าไม่กดรับสินค้า หลังจากที่สินค้าถึงมือแล้วเนี่ย ภายในสามวันเนี่ย Shopee ก็โอนเงินเข้าบัญชีคุณอยู่ดี แต่ว่า Shopee มันจะประมวลผลจาก tracking number ซึ่งเราใส่ไปในระบบนะฮะว่าลูกค้ารับสินค้าแล้วหรือยังนะฮะ อ่า แล้วก็การเบิกจ่ายเงินก็ง่ายมากเลยนะครับมีสองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือคุณไปตั้งค่าให้ Shopee โอนเงินเดือนละหนึ่งครั้ง นะครับ ทุกวันพุธนะครับเดือนละครั้ง จะพุธต้นเดือนกลางเดือนอะไรก็ว่าไปนะฮะ วิธีที่สองอันนี้คือกฎใหม่ของ Shopee นะฮะ ถ้าเกิดคุณมีเงินใน Account คุณแล้วเนี่ย คุณเบิกเองได้เลย อ่าคุณสามารถกดเบิกได้เลยจะเบิกจากมือถือจะเบิกจาก โน้ตบุ๊กเดสก์ท็อปอะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่ก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ที่ว่า คุณเบิกขั้นต่ำร้อยหนึ่งนะ และในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณเบิกได้ สามครั้ง แต่ถ้าคุณเบิกเกินสามครั้งคุณเสียค่าดำเนินการสิบบาท ซึ่งก็ไม่เยอะเนาะไม่แพง แต่ว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อพิจารณาของเราว่าเราจะเบิกเลยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย สำหรับผู้ขายรายใหม่เนี่ยอาจจะมีทุนน้อยอยู่ เงินค่าสินค้าเข้าแล้วก็เบิกเบิกมาซะเราจะได้เอาไปหมุนจ่ายในส่วนอื่น อันนี้ก็จัดได้ว่าเป็น ข้อดีของ Shopee นะฮะ ประการสุดท้ายนะครับ Shopee มีค่าธรรมเนียมหลังการขายค่อนข้างต่ำนะฮะ อ่าค่อนข้างต่ำ ถึงแม้ว่า จะเพิ่งปรับ ในปี หกสามเนี่ยเพิ่งปรับ ปรับขึ้นก็ตามนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะฮะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ปรับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปซึ่งไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ก็เมื่อก่อนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปรับเป็น ห้า ก็ยังถือว่ายังต่ำอยู่นะฮะ ถือว่ายังไม่มากมันเป็นอัตราซึ่งพอรับได้นะฮะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเวลาเราลงขายสินค้าเนี่ยค่าธรรมเนียมพวกนี้ที่เราจะต้องเสียให้ Shopee เราบวกไหมฮะ เราก็ต้องบวกด้วยนะในการตั้งราคาขายแล้วก็บวกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ย เราก็จะ บวกให้มันหลายอย่างหน่อยเช่น ค่าสินค้า ทุนมาสองร้อยบาท เราจะไปขาย Shopee สักเท่าไหร่ดีเอาบวก ค่าธรรมเนียมหลังการขายไปก่อนเลยบวกเข้าไป บวกได้อีกบวกค่าส่งไปด้วยเลยสั่งจาก เว็บไซต์ dropship นี่บวกค่าส่งไปเลยเป็นเท่าไหร่สมมุติเป็นสามร้อยแหละ ค่าสินค้าสองร้อยแล้วบวกเพิ่มไปอีก เป็นสักสามร้อยห้าสิบอ่ะ แต่ว่าเราก็มีตั้งค่าส่งไปอีกนะตั้งค่าส่งไปอีกสี่สิบบาทอ่ะ เป็นเท่าไหร่ลูกค้าจ่ายสามร้อยเก้าสิบ อ่าแต่ค่าส่งเนี่ยไม่เป็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่ายังไงเสียเราก็ได้คืนอยู่แล้วไง ดังนั้นเนี่ย กำไรก็จะมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็บวกบวกเข้าไปนะฮะแยกค่าส่งไปซะเป็น อีกรายการหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อได้เปรียบของ Shopee นะฮะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ ผมจึงคิดว่า Shopee เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่าขายนะครับ น่าสนใจที่เราจะไปทำการค้าขาย ผ่าน Shopee อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด นะครับ เป็นข้อได้เปรียบของแพลตฟอร์มนี้ ที่ว่าเราควรจะขายสินค้าใน Shopee สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นแนะเป็นคลิปแนะนำนะครับ Shopee ซึ่งหลายๆคนเนี่ยซื้อสินค้ากับ Shopee มานานนะฮะ ซื้อมานานเป็นลูกค้าประจำเลยคือซื้ออยู่ตลอด แต่ยังไม่เคยลงขายเลย อพอมาช่วงหลังๆเนี่ยเกิดคิดจะสร้างรายได้ขึ้นมาจะทำเป็นรายได้เสริมจะทำเป็นรายได้หลักก็แล้วแต่นะฮะ Shopee ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ คลิปต่อๆไปก็จะเป็นวิธีการ ลงขายสินค้าการตั้งค่าร้านค้า แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ